มีโรงเรียนจอมอเนี่ย นี่เราเดินไปเหรอเนี่ย
แล้วก็ถึง
ยังอารมณ์ดีนะครับยังมีอารมณ์ถ่ายนะครับ ชื่อวัดอะไร ขอชื่อวัดจริง
ขอชื่อวัดอะบอกแค่ชื่อวัดพอ
ๆนู่นป้าย
วัดใหญ่อะไรพี่ลมนี่แหละ
เฮ้ยไม่ใช่บอกแต่เป็นสะพาน
เดี๋ยวถามหมาก็ได้
นี่ไงรถสีฟ้าวิ่งมาแล้วนี่ไงนี่ไง
แล้วทำไมไม่นั่งตั้งแต่ทีแรก
มันถนนใหญ่หรือว่าถนนเลนเดียว
<laughs> มันจะไปลงถนนใหญ่เนี่ยเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ยถึงบ้านชิ้นเลย เนี่ยถนนออกถนนใหญ่แล้วก็ถึงแล้ว เฮ้ยเบน
ตรงนี้เหรอ
นู่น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 
ถ้าตรงนี้กระโดดเลย
ถามพี่กันแล้ว เนี่ยบ้าน
เฮ้ยขึ้นรถไปดีกว่า ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวขึ้นรถตรงรถก็ถึงแล้ว มึงรีบเดินกันหน่อยได้ไหมรีบเดินรีบเดินอ่ะรีบเดินอ่ะ รีบเดินรีบเดินจะถึงเร็วขึ้นมากเลย
ตรงไหน
ก็ถ้ามึงไปตามรถคันนั้นอ่ะมันจะต้องไปถูก
วิ่งตามรถ เหี้ยวิ่งตามรถ วิ่งตามรถแถวไม่อยากได้8 บาท ไม่ดีแบบ เพื่อโลกร้อนดีอ่ะ
แต่ร้ายหัวกิน เฮ้ย
กูพูดอย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องบอกไอ้สัตว์ ไม่จำเขาเลยอ่ะ วิ่งตามรถสองแถวรับความคิดของหมา
ก่อนอยากเป็นไม่ใช่เหรอจัมเปอร์
ไม่อยากไปแล้วตอนนี้กูอยากเป็นเหี้ยอะไรก็ได้ที่มาเดินเร็วๆอ่ะ เหี้ยนี่ก็ได้เนี่ย
บอกสถานที่ให้กูเล่าบอก
วัดใหญ่ชัยมงคลนะเจอแล้ว เรียบร้อย
ไหน
มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ไกลไหมเนี่ยถนนใหญ่หรือถนนแค่นี้
ถ้ามันสุดถ้ามันรถสีฟ้าจอดตรงไหนอ่ะมันก็จะถึงถนนใหญ่แล้วก็มันก็ดูสะพานเนี่ยถ้าสะพานมันตรงเนี้ยไม่มีหลงหรอก
มึงคิดถึงว่ารถสองแถวคันเมื่อกี้แม่งขับมาไกลแค่ไหน ก็คือต้องเดินไกลแค่4 กิโลแดกเข้ามา
เฮ้ยสภาพไอ้เหี้ย แค่ต่อไปแล้วนี่
เพราะเราข้ามถนน
ข้ามเหรอ
มันอยู่ฝั่งไหนโต๊ด
ฟัง
อยู่ตรงเนี้ยน่ะถึงแล้ว ใจเย็นเดียว มึงว่ากูใจเย็นไหมเนี่ยกูใจเย็นมากเลยเว้ย
ว่าคุณใจเย็นไหม
มึงใจร้อนมากเลยกูเห็นหน้ามึงไม่ดีตั้งแต่ขึ้นรถเมื่อกี้แล้ว
ตั้งแต่ข้ามเรือมา
มันเป็นการวิ่งมาราธอน ทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ไง
โอ้ยนั่งไปเรือพักขาอยู่ดี